สวัสดีทุกคนด้วย วันนี้พาทุกคนมาอยู่กับ Call of Duty Warzone แต่ไม่ใช่ใน PC แต่เป็นในคอม ไม่ใช่บน PC แต่เป็นในคอม วันนี้ผมจะมาใช้ปืนนี้ทั้งเกม
Enemy contact.
โดยที่ไม่ใช้กระบอกนี้ เพราะว่ามัน ดีดจัด ประหลัดลาออก ไป ตอบช็อต มาดีครับ หลายคนก็น่าจะรู้กันว่า โอ้ย เจ้าปืนกระบอกเนี้ยมันไม่ค่อยมีใครเล่น หรือเปล่า สามารถกระโดด เอ้ย มันไม่ได้ว่ะ ฮึบ เฮ้ย
Enemy in sight.
โอเค ลงไปนอนกับพื้นเลย <coughs> เฮ้ย นี่
Friendly Shock RC is ready.
แป๊บนึงทุกคน แป๊บนึง แป๊บนึง
Friendly Shock RC is coming.
ลูก ปล่อยรถไป
We've taken the lead.
ไปช็อตมัน ไหนลูก
Enemy in sight. Target down.
สวยลูก เดี๋ยววันนี้พ่อให้ไอติม กระสุนจะหมดแล้ว กระสุนจะหมดแล้วว่ะ กระสุนแม่งจะหมดแล้วเนี่ย ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย
Keep on them. We're winning this one.
ปึ๊บ กระสุนแม่งจะหมดแล้ว ยังไม่ทันได้ทำหาอะไรเลย
Predator missile on standby.
กระสุนเหลือ 7 นัด ต้องใช้อย่างมีค่าละ ถ้าผมใช้ไม่ถึงเกมหนึ่งก็ขอโทษด้วย ผมต้องใช้ ไม่ทันละ เห็นไหม เหี้ย แม่งคุมแรงดีดไม่อยู่เลย
Hunter killer has been destroyed.
มันคล้ายๆ ฟอย Arena Breakout เว้ย โอ้ โอ้โห ไอ้สัส เอา ชนะเฉย เอ้า เอ้า กูชนะ เอ้า อะไรวะ เอ้า มันยังนี่ เออ ไม่รู้อะ ไปเลย